อ่าขออนุญาตพูดขาไฟห้างนะ สืบเนื่องมาจากรอเก้าสวรรคต เฟซบุ๊กประเทศไทย เป็นรูป อ่าเลขเก้าหรือลูกกระตา นะ เอาว่าไงร้านจ๊ะเอ๋โฟน ก่อนหน้านั้นหลังจากที่รอเก้าสวรรคตปั๊บ เราก็รู้จักกันอยู่นะร้านจ๊ะเอ๋โฟน อยากท้าทายกับกูใช่ไหม วันไหนก็ได้บนเวที กูไม่ยอมเสียเปรียบมึงหรอก นะ ร้านจ๊ะเอ๋โฟน แล้วก็บอกลูกพี่มึงด้วยบอกโอเล่ที่ว่าเป็นทหารสื่อสาร สถานีวิทยุค่ายกฤษศิวรา นะ แล้วมึงบอกว่ามึงรู้จักบักโออยู่ที่ต้อยติ่งทัวร์ มาจากวิไลครูดอนธานีใช่ไหมบักร้านจ๊ะเอ๋โฟน กูจะไม่พูดมากนะสี่นาทีเกือบห้านาที มึงจำหน้ากูไว้ดีๆนะบักบอยจ๊ะเอ๋โฟน กูบอกให้มึงรีบหนีจากเมืองสกลนครเดี๋ยวนี้ ถ้ามึงไม่หนีมึงคอยดูสักวัน มึงจำได้ไหม มึงบอกว่าคู่บุญบารมี นะ ไล่สอบสวนกูเอาหนังสือกูขึ้นมาเลยที่กูเรียนมาภาพดาวเทียมนั่นแหละ แล้วก็ปักหมุดที่บ้านมันเห็นหน้าตาเขาเรียกว่าเห็นหน้าค่าตามัน ไล่คู่บุญบารมีกูไม่รู้จักด้วยซ้ำไปว่าคู่บุญบารมีคืออะไร นะ แต่กูเรียนจบมาเรียบร้อยแล้ว นะ การสื่อสารนี่แหละแล้วก็อีกเยอะแยะทั้งงานสำนักงานการประชาสัมพันธ์ นะร้านจ๊ะเอ๋โฟน เริ่มแรก คู่บุญบารมีคนแรก กูจำไม่ได้หรอกกูจำได้เฉพาะหนึ่ง บอยร้านจ๊ะเอ๋โฟน คนที่สองก็คือ ไอ้ลูกสาวที่ชื่อเฟื่องฟ้าก็คือบักโอเล่ ต่อไปก็คือบักประสิทธิ์ชัยเก้า จบจากโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคาร นี่คือคำตอบและก็ถูกต้องที่สุด กูจำได้หมดมึงเอาขึ้นมาเลยบักประพจน์ช่างดี ก่อนที่จะมีคู่บุญบารมีคนสุดท้าย ก็คือบักสิบวิ ราชวงศ์จักรีนี่คือการสื่อสารของประเทศไทย ที่ รอเก้าสวรรคตลงมึงมีอะไรจะถกเขาเรียกว่าโต้เถียงหรือเปล่าฮะร้านใจเอโฟนถ้าข้องใจกับกูวันไหนก็ได้รวมทั้งบักโอเล่ ประเภทไมโครโฟนอยู่ที่ค่ายกฤษศิวรา ออกกูวันไหนก็ได้นะโอเล่นะที่บอกว่าเป็นเพื่อนบักประสิทธิ์ชัยเก้ารวมทั้งบักประสิทธิ์ชัยเก้าด้วย บนเวทีกูได้วันไหนกูจัดให้นะกูจะแชร์ไปแล้ว เกิดมาไม่เคยกลัวใครหรอก